โอเค เปิดมาแล้วฮะ Modern Warfare 2 For the Record โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่อยู่ผมในการ OPK นะฮะ กับเกม Call of Duty Modern Warfare 2 Remaster นะครับผม มันคือ SMG ครับท่าน คนบ้าอะไรชื่อโซฟวะ ก็เป็นการเกริ่นของภาคที่แล้วนะฮะ เราจะรู้กันดีนะครับ ถ้าเป็นภาคแรกจะรู้นะฮะว่าคนยื่นปืนให้คือใครนะฮะ กูจะเริ่มแล้วนะ นิโคไลโดนจับตัวไปแล้ว เราต้องไปช่วยเขาออกมา เราจะไม่ทิ้งสหายร่วมรบ
Zakhaev.
สคาเอฟ มันชื่ออิมราน ซาคาเอฟ แล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ ผมจะมาเล่นแปลไทยไปด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีเวอร์ชั่นแบบไม่แปลไทยนะฮะ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ อัพเป็น2คลิปแยก เลือดของลูกชายกูบนมือของพวกมัน แขน Delta 1 X-ray missile ถูกยิงไปแล้ว ขอย้ำ missile ถูกยิงไปแล้ว อาจจะมีลิ้นพันบ้านหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แม่เอาเป็นว่าผมจะพยายามแปลพยายามพูดให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ แก๊ส เรียบร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ได้เล่นนานนะฮะ ลืมชื่อไปหมดแล้ว ว่าอย่างมันทำภาคใหม่มาด้วยนะฮะ แม่ไม่ใช่ไหมรอบที่แล้วรู้สึกว่าผมเล่นแบบ เล่นเฉยๆอะ <laughs> ก็เลยแบบ อยากมาอัดใหม่นะฮะ 5 ปีต่อมา โอเค มอสโกนะฮะ ประเทศรัสเซีย
The more things change, the more they stay the same.
ยิ่งสถานการณ์ เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเหมือนเดิมขึ้นเท่านั้น
Boundary shifts, new players step in, but power always finds a place to rest its head.
อาณาเขตถูกเปลี่ยน มือ คน ใหม่เข้ามาแทนที่ แต่อำนาจก็ จะหาเข้าสู่คนใหม่เสมอ
We fought and bled alongside the Russians.
ที่ผ่านมาเราสู้เคียงข้างพวกรัสเซีย แกล้งทำ
We should have known they'd hate us for it.
เป็นไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพวกมันเกลียดเรามากขนาดไหน
History is written by the victor,
ประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยผู้ชนะ
and here I am thinking we'd won.
ผมเองเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเราชนะนะ
But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him.
แต่พอเรา จัดการศัตรูได้คนหนึ่งมันก็จะมีคนใหม่ที่เก่งกว่าเดิมเข้ามาแทนที่ตลอด แค่เกิดคนละประเทศ เหตุผลและจุดมุ่งหมายของคนเราก็ไม่เหมือนกันแล้ว เหมือนไอ้คำพูดที่ว่าศัตรูของเมื่อวานคือสหายร่วมรบในวันนี้ ถ้าคุณฝึกใครสักคนให้สู้ไปกับคุณ คุณก็ต้องมานั่งหวังเอาทีหวังว่าอย่าให้เขามาหักหลังคุณเลย อิมราน ซาคาเอฟ Hero of the New Russia นะฮะ ฮีโร่คนใหม่ของรัสเซียประมาณนี้ นี่ US Army Ranger นะครับ โจเซฟ อาเรน 10 ตีนะฮะ มันก็เป็นแค่วันเดิมๆ แย่เหมือนเดิมนั่นแหละ
You know what I'm looking for.
คุณรู้คนที่ผมต้องการใช่ไหมจ่าโฟวี่ ช่วยหาให้ผมหน่อยว่ากัน
Got a new batch
ครับ
today, sir.
มีทหารใหม่เข้ามาวันนี้ครับท่าน เดี๋ยวผมจะคัดตัวตึงไปให้ฮะ มาครับ SSDD นะฮะ ย่อมาจาก Same Sheet Different Day นะฮะ แปลแบบคุยกับเพื่อนก็เหมือนเดิมเหี้ยเหมือนเดิม ประมาณเพื่อนถามว่าวันนี้เป็นไงก็ Same shit different day ประมาณนี้นะฮะ ยินดีต้อนรับสู่สนามฝึก 101 นะ พลทหารแอร์เวนจะมาสาธิตวิธีการใช้อาวุธเบื้องต้นให้กับพวกคุณ ไม่ได้ว่านะ ผมเห็นพวกคุณสาดกระสุนกันมั่วซั่วโดยที่ไม่ใช้ศูนย์เล็งเลย นอกจากคุณจะยิงไม่โดนอะไรแล้วมันจะทำให้คุณดูโง่ด้วย เอาละพลทหารอาเวนโชว์ยิงเป้าให้ดูหน่อย หยิบอาวุธที่อยู่บนโต๊ะเลย มาฮะ เขาใช้ว่าโชว์นะฮะ
Fire at the targets.
เอาละยิงเป้าโชว์หน่อย เอ้าไม่โดน <laughs> โอเคฮะ สาดกระสุน
You see what I mean?
เห็นไหม กระสุนไม่เกาะกลุ่มกันเลย
You've got to
คุณจะต้องยิงปืนผ่านศูนย์เล็งด้วยท่ายิงที่มั่นคง
stable stance. Private Allen.
เอาละ Private Allen
Friends here, how the
โชว์ให้ดูหน่อยว่า Ranger แบบพวกเราจัดการศัตรูกันยังไง ขั้นแรก ย่อตัวลง เล็งผ่านศูนย์ ไปที่ศัตรู โอเค ได้ไหมฮะ
That's all there is to
ง่ายๆแค่นี้เอง
You want your targets to
ถ้าอยากฆ่าใครสักคน
You gotta aim
มึงก็แค่ต้องใช้ศูนย์เล็ง
Now, if your target is behind
ในบางสถานการณ์ที่เป้าหมายอยู่หลังกำแพงบาง จงจำไว้ว่ากระสุนปืนบางชนิดสามารถเจาะเข้าไปหาได้ ไปฮะ นี่ กำแพงมันบางนะฮะ แล้วกระสุนมันเจาะเข้า
Last but not least,
อย่างสุดท้ายที่ต้องเรียนรู้ นั่นก็คือวิธีการขว้างระเบิด
Private Allen, pick up some
เอาละอาเวนหยิบระเบิดจากโต๊ะไปที่
down the range to take out several targets.
ขว้างระเบิดใส่เป้าหมายเพื่อกำจัดในคราวเดียว ตกคนนี้ก็เป็นล่ามนะฮะ แปลภาษาอังกฤษไปให้กับทหารพวกนี้ อัฟกันแน่นอน <laughs> เคยเห็นผ่านๆหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ ขออภัย
Good.
ดี
Note that frags tend to
จำไว้ว่าระเบิดมันจะกลิ้งไปตามพื้นผิว
So think twice.
คิดให้ดีก่อนที่จะปา เพราะมันอาจจะปาโดนตัวเองได้
Thanks for the help.
<laughs> เอาละขอบคุณที่มาช่วยฝึกนะพลทหารอาเวน ไปลงหลุมได้แล้วนายพลเชฟเฟิร์ดอยากจะเห็นทักษะนาย โอเคนะฮะ เอาละใครจะฝึกก่อน
Show me what you've learned.
ไหนดูหน่อยสิว่าเรียนรู้อะไรกันบ้าง โอเคนะฮะ โอ้โห แสง อันนี้ก็เป็นภาค Remaster นะครับ ถ้าไม่ Remaster มันก็จะไม่เห็นรถถังจอดไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ พูดไว้ก่อนนะ ผมอาจจะลิ้นพันนิดนึงนะฮะ แม่ อันนั้นก็น่าจะเป็นฮอเชฟเฟิร์ดนะฮะ บอกไว้ก่อนเลย รู้สึกตัวเองลิ้นพันจัดๆเลยนะฮะช่วงนี้ แม่เพราะฉะนั้นถ้าคำไหนผมลิ้นพันหรือแปลผิดแปลถูกไงต้องขออภัยด้วยนะฮะบอกไว้ก่อน <laughs> เคมไว้ก่อนเว้ย
Hey, Private.
ไงพลทหาร
The pit.
ยินดีต้อนรับสู่หลุมนะ
Heard General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op.
นายพลเชฟเฟิ ร์ดต้องการมือดี จากหน่วยของเราสัก คน เพื่อไปร่วม กับภารกิจพิเศษของเขาและเขานั่งดู
He's up there in observation.
อยู่
Go ahead and grab a pistol.
โอเคไปเอาปืนบนโต๊ะ โอเคฮะโอ้โห Desert ว้าวโคตร สวย
All right, try switching to your right.
เอาละคราวนี้สลับปืนไปที่ไรเฟิล ไงต่อครับ
Good. Now switch to your sidearm again.
ดี คราวนี้สลับปืนอีกครั้งหนึ่ง โอเคฮะสลับแล้ว
You see how fast that was?
เห็นไหมว่ามันเร็วแค่ ไหน
Remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
จำไว้ว่าถ้าปืนหลักหมดแล้วก็ควัก ปืนรองมาใช้จะดีกว่า
Well, smile for the cameras and don't miss.
เอาละเตรียม ยิ้มให้กล้องนะ
Shepherd's gonna be watching.
แล้วก็อย่าพลาดว่ะ นายพลกำลังดูนายอยู่
Best shooter gets to join the squad.
มือดีเท่านั้นที่จะได้ร่วมหน่วยรบพิเศษ
Okay, head on in.
โอเคเ อาละ
Timer starts as soon as the first target moves.
เวลาจะ เริ่มนับตั้งแต่เป้าแรกนะ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหม ฮะ
And all those freaking blocking positions?
ว่าถ้าเรายิงไอเชฟเฟิร์ดจะเกิดอะไร ขึ้น
When are we gonna see some real action instead of babysitting seals and
<laughs> ไม่ยิงดีกว่า
Swell?
<laughs> spoil นะฮะยิงมันก็ได้เริ่มใหม่ <laughs> ไปเริ่มฮะ เคลียร์พื้นที่แรกเร็วเข้าไปไปไป จะไปฮะ โอ้โห แม่ผมเวงช้า <laughs> ปึ๊บหนึ่งโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่ะค่อยๆหยอดนะฮะ พื้นที่เคลียร์แล้วไปไปไป โอ้โห แป๊บนึงนะพี่ วิ่งไวแต่ว่าเองไม่ไวขึ้นด้านบนบันไดไป โอ้โหสามเป้าเอ้า <laughs> ผมยิงเมื่อกี้กดซูมสองรอบพื้นที่เคลียร์โดดลงไปเลย อุ้ยพื้นที่สุดท้ายแล้วไปไปไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยกระสุนหมดไอ้เนี่ย ไปฮะวิ่งไปที่ทางออกเร็วเข้าโอ้โห
Okay, now that was nice.
โอเคไม่น่า เกลียด โอเค
Run like a true professional.
ทำได้ดีนี่นายวิ่งเหมือนกับ
Okay, head upstairs and regroup with your team.
พวกมืออาชีพเลยเอาละนายจะไปรวมทีมด้านบนหรือว่าจะไปยิงอีกรอบก็ได้นะ
You can go back to the run. All right, head upstairs.
เอาละขึ้นไปรวมทีมด้านบนได้แล้วเรียก hunter ทุกหน่วยถึงเวลาที่เราต้องเคลื่อนพลแล้วอ้าว อะไรอะ BCT1 กำลังถูกกัดอยู่ในเขตอันตรายและเราขาดการติดต่อกับพวกเขา พวกมันระเบิดสะพานทิ้งแล้วเราต้องรีบไปทุกคนขึ้นรถเร็วเราจะเคลื่อนพล อ้าว มีเหลืองฮะท่านผู้ชม มาไปกันต่อนะครับ mission มันสั้นเกิน อ้าว <laughs> โหลดไม่มีเสียงมาละ เหมือนเดิมนะครับได้เล่นเป็นโจเซฟอาเรนนะฮะ
We are the most powerful military force in the history of man.
พวกเราคือกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติการ ทุกสมรภูมิเป็นศึก ของพวกเรา
Fight is our fight. Because what happens over here matters over there.
เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ล้วนเกี่ยวพันกับที่นั่น
We don't get to sit one out.
เราจะนิ่ง ดูดายไม่ได้
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people
การเรียนรู้ที่จะใช้เครื่อง มือทางการทหารนั้นอาจเป็นการพัฒนาประชากร หรือไม่ก็ทำเพื่อการทำลายล้าง
utter destruction.
เราไม่ได้เอาอิสรภาพมาให้ แต่เราสามารถบอกหนทางที่ให้ได้มันมาตั้งหาก นั่นแหละสหาย มันมีค่ามากกว่ากองทัพทั้งกองทัพอีก แน่นอนว่าการที่มีอาวุธที่ดีมันสำคัญก็จริง แต่มันสำคัญกว่าว่าใครเป็นคนใช้มันมากกว่า นี่คือยุคของวีรบุรุษผู้สร้างตำนาน ผู้ชนะคือผู้ที่ได้เขียนประวัติศาสตร์ ไปลุยกันเลยดีกว่า และนี่ก็เป็นเสียง <laughs> เป็นเสียงเฉยเสียงของเชฟเฟิร์ดนะฮะ แม่ team player นะครับวันที่1เหมือนเดิมเป็นโจเซฟอาเวนนะฮะ แม่วินพันไปไหนเนี่ย RPG แม่ง <laughs> เปิดมาก็ดูดีวะฮะ อ๋อพวกเราล่วงแล้ว ลุกขึ้นอาเวน เวนเจอร์ยิงเปิดทาง โอ้ติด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  <laughs> ติดไว้เนี่ยโอเคเข้าไปฮะ ตรงนี้เป็นจุดซุ่มที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะฮะเท่าที่จำได้นะไม่ได้เล่นนานนะฮะ แล้วค่อยหยอดไป โอ้โหมันก็ยืนแบบ Hunter 2 เราต้องยิงสกัดพวก RPG ทีมไม่ให้มันพังสะพานลงไม่งั้นเราได้ว่ายน้ำไปแน่อันเว้นใช้ M203 Warlord Warlord นี่คือ Hunter 21 ขออนุมัติเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดที่พิกัด 252171 เป้าหมายคืออพาร์ตเมนต์ 12 ชั้นสีขาวทราบแล้วเปลี่ยนยิงข้ามแม่น้ำไปเว้ย นี่คือ Warlord เรียก Hunter 21 เราทราบแล้วเราคือมาร11 บนเครื่อง F15S 2 ลำขอรายงานตัวเพื่อรับคำสั่งทราบแล้วเปลี่ยน เรียก Hunter 21 นี่คือมาร11 บนเครื่อง F15 ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดเซียร่าตะวันตกเฉียงเหนือเรามีจรวดจอแดน2ลูกพร้อมใช้งานช่วยยืนยันเป้าหมายทีทราบแล้วเปลี่ยน บนสะพาน 10 นาฬิกาศัตรูมา เราพร้อมแล้ว บนสะพานอีกฝั่งหนึ่ง มาร11 เราต้องการให้คุณจัดการเป้าหมายอพาร์ตเมนต์ 12 ชั้นสีขาวที่พิกัด 252171 คุณเข้าใจไหมอ้อแม่งเอ้ย คำสั่งชัดเจนเรากำลังปฏิบัติทันทีล็อกเป้าหมายแล้ว คุยกันยาวมากนะฮะ <laughs> เขาวอให้ F15 มาบึ้มนะฮะ แม่ ผมอาจจะอ่านวินพันไปนิดนึงต้องขออภัยนะฮะ Hunter 2 ตอนนี้สะพานเสร็จแล้วเรากำลังจะเคลื่อนพล ทุกคนเคลื่อนพล ทุกคนรีบไปขึ้นรถเร็ว โอเคฮะ ไป เร็วเข้า มาขึ้นเลย อีก10 วิ
Which building is it, sir?
มันตึกไหนครับท่าน ตึกทั้ง1 นาฬิกาไง ตึกไหนนะ ก็1 นาฬิกาตึกสูงๆนั่นไง เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ว่ามันทางขวาหรือทางซ้ายวะเนี่ย ผมว่าซ้ายนะ เฮ้ย มันไม่อันตรายเหรอเล่นแบบเนี้ย
Since when does
เฮ้ย เชฟเฟิร์ดไม่สนเรื่องอันตรายหรอกนะ เรียบร้อยฮะ F15 มาบึ้ม ฮู้รอ ให้ได้งี้สิ
All right, we're Oscar Mike.
เอาละเราจะเคลื่อนพลกันแล้ว
Move! The building's going down.
อลาสก้าไมเคลื่อนพลนะฮะ สับทหาร โอเค
Hunter 2, breaking away.
Hunter 2 กำลังเข้าไปแล้ว รับทราบ Hunter 2 แจ้งยานเกาะ Hunter 2 ทุกหน่วยระวังพลเรือนด้วย ห้ามเปิดฉากยิงจนกว่ามันจะยิงเราก่อน ข้าศึกอาจจะอยู่บนดาดฟ้าระวังด้วย
You see anything?
เห็นอะไรไหมเพื่อน
I got nothing.
ไม่อะไม่เห็นอะไรเลย ที่นี่แม่งยับเยินนะว่ะ
This place is dead. Ooh.
โอ้ว้าว Overlord Hunter 2-1 เรากำลังข้ามสะพานไปที่พิกัด E รับทราบแล้ว Hunter 2-1 ระวังตัวด้วย
All right, stay frosty, you guys.
เอาละระวังนะพวก
This is the Wild West.
เราอาจจะได้ปะทะกับมันแล้ว
Look at that.
รับทราบ โหเข้ามาแล้วนะฮะถิ่นศัตรู
Watch those alleys.
ระวังสุดซอย โอเค ยิงแกล้งได้นะฮะ
What are you shooting at?
อย่ายิงอย่ายิงอาเบนก็บอดนะฮะซีไฟ ทหารราบ2นายบนระเบียง12นาฬิกาติดอาวุธไหมไม่พวกมันแค่มายืนดูเราเฉยๆ
Cease fire! Cease fire! I bet they're scouting us.
ผมว่ามันมาสอดแนมพวก เรานะ
That don't mean we can shoot 'em.
แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปยิงมันก่อนอยู่ดี เอ้า
Can you see him? Can you see him?
เห็นมันไหมเห็นมันไหม
Jack!
กูไม่เห็นไว้แจ็ค Hunter ทุกหน่วยนี่คือจ่าฟูวี่เตรียมตัวปะทะเราถูกซุ่มโจมตีจากหลายตำแหน่ง นั่นไง มาฮะเห็นนะ ตอนนี้หน่วยเรากำลังโดนโจมตีนะฮะ พวกเราดันไป โอ้โหบนดาดฟ้าเพียบ โอ้ย โอ้ตายละ โดน RPG นะฮะคันด้านหน้าเราถอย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 ด่วนเลย ขับไปขับไป โอ้ยไอ้คันด้านหน้าก็ยังมีอยู่นะฮะ อย่างน้อยเพื่อนเรารอดคันหนึ่งอีกคันหนึ่งแม่งตุ้มไปละโอ้โหแม่งโคตรเยอะ ช้าลงก่อนช้าลงก่อน โอ้ย เราผ่าวงมาได้นิดนึงแล้วดันไป โอ้ยชนฮะ โอ้ย เดือด โอ้ตอนนี้คือผมสาดมั่วไปเลยนะฮะ RPG บนหลังคาระวัง ระวัง โอ้โหดีดออกมา โอ้ไปโอ้ยดันโอ้โหไม่ช่วยกูก่อนเลย โอเค ทุกคนโอเคไหม
They're moving around upstairs.
เฮ้ยมันอยู่ด้านบนเรา อยู่ให้ห่างจากหน้าต่างแล้วก็ไปเคลียร์ชั้นบนไปไปไป ใช้ flashbang ไม่ใช้ฮะก๊อกกาดไปเลย เรียบร้อย หมดห้องยังอุ้ยยังมีเหลือ โหหน้าแดงเลยเมื่อกี้ โอเคน่าจะหมดแล้วนะฮะ Hunter 21 เรียก Hunter 2T ตอนนี้ผมอยู่ที่วงเวียนทราบแล้วเปลี่ยน Hunter 21 ตอนนี้เราสู้ไม่ไหวแล้วเราโดนยิงกดมาจากวงเวียนช่วยเราที แข็งใจไว้ก่อนนะ Hunter 23 เรากำลังจะไปหา 21 เลิกกัน เอาละทุกคนตามผมมา เฮ้อเมื่อกี้พูด 2T 21 ไม่ทันนะฮะกูพูดแบบภาษาไทยไปเลยกัน <laughs> ขออภัยนะฮะแม่จริงๆแล้วโอ้โหถ้าเราแปลตั้งแต่เริ่มต้นมาเป็น 21 2T ก็น่าจะพูด 21 2T นะฮะแต่แบบเมื่อกี้ไม่ทันจริงๆนะฮะขออภัย translate ในหัวคือแบบปั่นไปหมดแล้ว ระวังแม่ทางขวาในห้องเรียน Hunter 23 นี่คือ Hunter 21 เราเข้ามาในโรงเรียนได้แล้วกำลังปะทะอย่างหนักรับทราบแล้ว21มาแปลแบบนี้มันง่ายกว่านะฮะผมขอพูดเลขแบบไทยๆเลยกัน <laughs> เร่งรอ ได้ยินเสียงคน เร็วเข้าเราต้องไปช่วยตัดกำลังข้าศึกเพื่อช่วย Hunter 23 นะ โอ้ได้ยินเสียงฮะ เช็คมุมโอเค ทุกอย่างเคลียร์ อ้าวนี่ไงโอ้โหกำลังยิงกันสนุกไหมพี่ โดน มา สาดไปฮะ มึงยืนเรียงแถวกันได้ดีมาก เฮ้ยอย่างนี้กูเรียนวิชาประวัติศาสตร์ได้ก่อนไว้นะเนี่ย Hunter 21 นี่คือ Hunter 23 ขอบคุณมากที่คุณมาช่วย รับทราบแล้ว23เลิกกันประมาณนี้นะฮะ เอา ทำไรพี่ลากหัวคมๆเอ้าไม่ตาย <laughs> หัวแข็งไปไหนวะเนี่ย ฉันคิดว่าไอตัวสุดท้ายมันวิ่งอยู่หลังชั้นเรียนนะในชั้นเรียนอินทู <laughs> ตัวที <laughs> แม่พี่แปลไปหน่อยฮะ เคลียร์กับผีแล้วดัน สองคนกำลังเข้ามาข้างนอกไหน ก็น่าจะเป็นไอตัวที่เรายิงไปเมื่อกี้นะฮะ Hunter 21 เรียก Overlord Hunter 21 นี่คือ Overlord รายงานเข้ามา โรงเรียนเคลียร์แล้วข้าศึกกำลังถอนกำลังออกจากพื้นที่ ตอนนี้กำลังเก็บงานอีกนิดหน่อยรับทราบแล้ว21ไปที่จุดรวมพลได้เลยอาจมีข้าศึกหลงเหลือระวังด้วย รับทราบแล้ว Overlord ขอบคุณที่บอกเลิกกัน ทุกคน เราต้องวิ่งไปที่จุด checkpoint ไปเร็วเข้าไปครับดันไปต่อตรงนี้จำได้จะมีคนวิ่งออกมาฮะขอตัดกำลังก่อนเลย นี่ แหมวิ่งมาตรงนี้มันจะยิงเราไม่ได้เพราะมันหันหลังนะฮะ <laughs> ผมจำได้ แหม <laughs> ผมจะเล่นปะปนสไตล์ผมกับสไตล์ที่ท่านผู้ชมน่าจะชอบนะฮะ แหมเล่นรอบที่แล้วผมวิ่งโดดโดดโดดบ่อยไปหน่อยนะฮะมันก็เลยอาจจะแม่อาจท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่อินนะฮะก็เลย เดี๋ยวจะพยายามเล่นแบบหลบมุมหลบอะไรแบบนี้ให้มันเหมือนสถานการณ์จริงบ้างนะฮะแหมเอาใจคนดูนิดนึงนะฮะเคลียร์ ไปฮะ พาคนเจ็บไปหาหน่วยแพทย์ เอาฮอของผมไปเลย ท่านสุภาพบุรุษเป็นการยึดเมืองที่เยี่ยมมากพลทหารอาเวนต่อจากนี้คุณรับคำสั่งตรงจากผมเท่านั้น เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดบนฮอ ไป เราจะต้องเคลื่อนพลแล้ว โอเค ไว้เจอกัน